ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรา มีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถไถฟอร์ดนะฮะ2เพลา รุ่น 6640 นะครับ คันหน้านิวฮอลแลนด์นะฮะ นะครับตัวนี้เป็นคันนิวนะครับ เป็นรุ่นเกียร์ 12x12 ตู้แอร์เก่านอกครับ คันนี้ออกเก่านอกมาไม่นานนะครับผม สภาพ เช็คสภาพให้ใหม่ค่อนข้างสวยนะครับ พร้อมใช้งานเลย นะฮะอันนี้ยางใหม่4เส้นนะครับ แล้วก็สีทำใหม่ทั้งคันนะครับ ระบบแอร์นี่เดินใหม่เลยนะครับฟิล์มติดให้ใหม่ ภายในหุ้มใหม่นะครับเครื่องยนต์คันนี้เราเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ เพราะว่าเครื่องยัง <coughs> ปลอกสูบสวยนะครับ สูบดีนะฮะเราก็เลยแค่เปลี่ยนแหวนตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยง 5 นะครับไม่ใช่ 4.4 นะครับเป็นข้อเหวี่ยง 5 เลย นะครับเป็น 6640 ตัวแท้เลยนะครับ นะฮะ แต่เป็นรถเก่านอกนะครับเอกสาร <coughs> อินวอยครับ ระบุว่าเป็น 5640 นะครับ แต่จริงๆแล้วคันนี้เป็น 6640 นะฮะเราดูจากเครื่องจาก ข้อเหวี่ยงแล้ว 640 แน่นอนครับข้อเหวี่ยง standard นะครับคันนี้ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราทำคลิปการทำงานให้ชมกันสักเล็กน้อยนะครับเพื่อเป็นแนวทางการตัดสินใจนะฮะเผื่อท่านใดกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ คันนี้อุปกรณ์หน้าหลังเป็นของ CMT หมดเลยครับดัดหน้าและ จาน7 CMT เอกสารอินวอยครับ แต่ทางร้านเราจะจดเล่มให้เลยนะฮะจดเป็นเล่มให้เลยสายไฟเดินใหม่ นะครับ เดี๋ยวพาชมก่อนนะครับผม เกียร์ 12x12 นะครับคันหน้านิวฮอลแลนด์คันหน้านี่เช็คใหม่หมดนะฮะ สินทุกจุดใหม่หมดนะครับเฟืองสวย เฟืองหน้าสวยเพลาหน้าสวยนะครับของเหลวใหม่ทั้งคันนะครับ ของแอร์นี่ใหม่เลย ดูครับ ดุมหน้าสวยกิ๊บๆเลยตาใบไม้ ที่กลางดุมนะฮะ นี่ครับ สินใหม่หมดแล้วนะครับผม ยางหลังใหม่คันนี้ยางหลังเป็นขอบ30นะครับยางหน้า 12.4/24 ครับ แผงแอร์ตัวนี้เดินติดตั้งใหม่นะครับ คันนี้มีกระบอกช่วยยกมาเลยนะครับผม1,700 แก้วใบยังเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวพาชมภายในสักหน่อยนะฮะ ครับ เข้าออก2เพลาก็สวิตช์เดิมๆตัวนี้ครับ กดน้ำเงินลงก็จะเป็น2เพลานะครับ อันนี้เป็นล็อกล้อดึงขึ้นไปก็จะเป็นล็อกล้ออันนี้เป็น PTO ครับ เกียร์ครับ1 2 3 4นะฮะ เดินหน้าถอยหลังครับ F เดินหน้า R ถอยหลังนะครับ slow ครับผม3 slow นะฮะ4เกียร์3 slow ครับก็เป็น12นะฮะ12คูณ12ระบบธรรมดาทั้งคันนะครับ ระบบคลัตช์เป็นน้ำมันนะฮะ แต่ดัง นะครับ ลองเสียงเครื่องดู สวิตช์แอร์ครับผมเปิดแอร์ นี่นะครับผม เกียร์น้ำมันใช้ไม่ได้นะครับความร้อนต่อไปแล้วนะฮะ รอบเครื่องก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เหมือนจะขึ้นอยู่นะฮะ เดี๋ยวลองชมคลิปการทำงานครับการทำงานส่วนมากรุ่นนี้ก็จะ ใช้เป็น slow M นะครับ slow M เกียร์2เวลาถ่าย1,300นะฮะ ก็จะเป็นเกียร์2หรือเกียร์3อะไรประมาณนี้ครับผมแต่ถ้า1,700นี่เกียร์1ได้เลย1 high ได้เลยครับ นะครับผมวิ่ง1 high ได้เลย นะฮะ ครับ เดี๋ยวเราจะทำงานให้ดูพอเล็กน้อยพอลุกกำลังรถนะครับผม เครื่องดีแน่นอนนะครับ ถึงจะไม่ได้ฟิตเครื่องไปก็ท่านมั่นใจได้เลยว่าใช้ยาวๆครับ4 ปี 5 ปีต้องได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ท่านดูแล อย่าให้ฝุ่นเข้าเครื่อง นะฮะ น้ำมันเครื่องอย่าให้ขาดนะครับ ทำงานได้แน่นอน เกียร์12 คูณ 12นะฮะจะมีกองไฮดรอลิกลูกเดียว ครับ ครับผมส่วนระบบเบรกระบบคลัตช์ก็จะเป็นน้ำมันนะครับใช้ระบบน้ำมันดัน นะฮะเหมือนรถยนต์นะครับซ่อมง่ายดูแลรักษาง่ายครับ นะครับผมรุ่นนี้ไม่จุกจิกกวนใจนะครับ ใช้งานง่ายตัวนี้ได้เป็นคันหน้านิวฮอลแลนด์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองชมกันดู สักเล็กน้อยครับการทำงาน
อืม ไม่ต้องไปบังเดี๋ยวรถลง
ด้านหน้าด้านในพ่อบ้านแม่เรือนสนใจที่หาฟักทองไว้รับประทาน ยกมือดักปักมือเรียกกันได้นะครับ ฟักทองโลละ20 บาท ต้มผัดแกงทอดได้นะครับ20 บาทกันเลยนะครับฟักทองสดจากไร่มาจากสวนโลละ20 บาทมาบริการให้ถึงหน้าบ้านท่านแล้วนะครับ ยกมือดักปักมือเรียกกันได้นะครับ ฟักทองโลละ20 บาท ต้มผัดแกงทอดได้นะครับ20 บาทกันเลยนะครับ สดจากไร่มาจากสวนโลละ
นี่นะครับผม ก็ทำงานก็ปกตินะฮะไฮดรอลิกขึ้นลงเร็วลงเร็วนะครับผม ก็เวลาดันก็ใช้3นะฮะ M3 หรือ M2 ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับไถที่ก็ใช้เกียร์1ไฮได้เลยนะครับแอร์เย็นมากนะครับเย็นเจี๊ยบเลย นะครับผม คันนี้เราขายอยู่ 770,000 บาทนะครับ จะส่งฟรีนะฮะราคานี้เรา จดทะเบียนให้เป็นชื่อลูกค้าให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ครับ อุปกรณ์ได้ตามภาพนี้เลย 6640 นะครับคันหน้านิวฮอลแลนด์ครับ เกียร์ 12x12 นะฮะ นะครับ นี่นะครับ ถ้าชอบถ้าสนใจก็ 0810476640 นะครับเบอร์โทรศัพท์ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ